สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงวรยาคติพัฒนาพงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูก ก็วันนี้จะมา อธิบายเกี่ยวกับการใช้ยาหยอดหูนะคะ ข้อบ่งชี้ของการใช้ยาหยอดหู ก็คือการอักเสบของหูชั้นนอก หรือหูชั้นกลางที่ไม่มีเยื่อแก้วหูทะลุค่ะ วิธีการหยอดค่ะ ก็เริ่มจากล้างมือให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้น คนไข้เอียงศีรษะไปด้านเอาหูข้างที่มีการอักเสบขึ้นค่ะ หรือว่านอนตะแคงให้คนอื่นหยอดให้ค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แนะนำให้ดึงหูไปด้านหลังเฉียงขึ้นนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้น เขย่าขวดยาเล็กน้อย เพราะบางยายาบางชนิดตัวยาจะนอนก้นนะคะ หลังจากนั้นหยอดไปประมาณ ห้าถึงสิบ หยดขึ้นกับ ปริมาณที่แพทย์สั่งค่ะ แล้วก็นอนทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ หลังจากหยอดยาให้กดนวดบริเวณรูหูนิดหน่อยเพื่อ ให้ยาเข้าดูดซึมเข้าไปในรูหูได้ดีขึ้นค่ะ หลังจากครบเวลาที่แนะนำก็ลุกขึ้นค่ะ ตะแคงออกเอาสำลีหรือกระดาษซับบริเวณรูหูข้างนั้นค่ะ อาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หนึ่งก็คือการแพ้ยาจริงๆเจอได้น้อยมากค่ะ อาการก็อาจจะมีอาการคัน มีหนองหรือว่าอักเสบบวมแดงบริเวณรูหูค่ะ ถ้ามีอาการดังกล่าวก็ให้หยุดใช้ยาแล้วมาพบแพทย์ทันทีนะคะ ข้อที่สองก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะได้ค่ะขณะหยอด ส่วนมากแล้วสาเหตุจะมาจากการที่ยาร้อนหรือเย็นเกินไปค่ะ วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือเอายามาถือไว้สัก เพื่อให้อุณหภูมิอยู่ในอุณหภูมิเดียวกับตัวเราประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขได้ค่ะ ข้อที่สามก็คือการใช้ยาหยอดหูนานๆทำให้เชื้อบริเวณ ผิวหนังบริเวณในหูตายลงค่ะ ทำให้มีการติดเชื้อราขึ้นมาได้ค่ะ วิธีการแก้ไขก็คือไม่ใช้ยาหยอดในกรณีที่ไม่มีข้อบ่งชี้หรือว่าใช้ตามแพทย์สั่งเท่านั้นค่ะ